สวัสดีค่ะพบกับช่อง
น้องพลอยมาลูก
ไปนั่งใกล้
แม่อ๊อฟกกอก
ยายก็ได้ปะ
นี่นะคะ แล้วก็ทานข้าวเช้านะคะอิสระก็จะเดินทางไปที่จำปาดง
เออมา
มากินข้าวเหนียวนะลูกจก
ข้าวเหนียว
แล้วก็เดินทางกลับกทม
เอาน้ำน้ำพ่อเป่านะพ่อเป่าจกจะจานนะ
ข้าวเหนียวที่นี่เหนียวสมชื่อจริงๆนะโอ้ไม่ไหว
อืม โอ้
ข้าวเหนียวที่เมืองน่านมันไม่ได้เหนียวขนาดนี้นะ
โอ้ยเขาก็ไปหาซื้อเขาก็ไม่ได้เมื่อวาน
อ๋อ มันใหม่อยู่
อืมข้าวข้าวนางเตี้ยมันจะอ่อน
ข้าวคุณเตี้ยบอกข้าวนางเตี้ย
ข้าวนางเตี้ย
มันเหนียวโพด
อืมอันนั้นต้องบอกว่าแม่นางเหนียวนึ่งมากินเด้อ
โอ้ยแม่นางเหนียวนึ่งกินไม่ลงแล้ว
กินไม่เป็น
ปนกุ้งแซ่บ
น่านติดใจแล้วห่อไปเด้อ
เอาแซ่บอยู่แล้วผมกุ้ง
เอาพี่นั่งเลยล่ะ
อาอิดห่อมันปนกุ้งไปกินนำทาง
ยืนกินมันมีสะดวก
พี่นั่งเลยเออ
เออขนาด
บอกบอกจิ๋มแล้วบอกห่อข้าวสวยไปเด้อ เดี๋ยวปะรถ
กินข้าวเช้าแล้วทางนี้ยังไม่ได้ตื่นจากที่นอน
ลวกผักป่นกุ้ง
เขารีบนะเขารีบตื่นมาทำกันตั้งแต่เช้ากันแล้วล่ะ
นี่แหละอาอิดถึงคิดถึงกกอกอยากมาบ่อยเนาะ
นั่นแหละ ไม่เอา
หึ
เรามานั่งตัว
บ่แล้วค่อยจะไปเอาข้าวเหนียวลืมผัวก่อน
แคลเซียมใส่สองเม็ด อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนตรงนู้นป่ะ
หาอะไรจ๊ะ
อะไรคะแคลเซียมพี่อ๋อ
แคลเซียมแบบ
แคลเซียม
แคลเซียม
ไหน
นี่นี่นี่
นี่นี่
อืม
อืมมาแม่นี่ของผม
มากับแพทย์หญิงบอกนี่บอก
ไม่ใช่อันนั้นของอิสระ
เนี่ยแม่นี่ของผม
โอ้ย
หรือเจ๊ทิ้งไปแล้วช่างมันเถอะ มีเยอะมีหลาย
อืม อาอิสระก็นี่แหละโรงยา
อันนั้นล้าขาว
น่าอร่อยจังเลยเห็นแล้วอยากกินด้วย ก็อิจฉาไปก่อนเนาะถ้าวันไหนมีโอกาสได้มาก็มากินเด้อ
โอ้เนี่ยอาจารย์ช้อนเดียว
เด้อพี่อิดเด้อ
อืม เอายกมาพี่จันนะ
อิสระกินเผื่อด้วยนะอือ
อืม
อ้วนไม่รู้จะอ้วนอยู่แล้วต้องกินเผื่อคนนั้นคนนี้อีก เนี่ยผมต้องเตรียมไว้ประมาณสามจานนะไม่เอา
อืม
มีคนให้กินเผื่อเยอะ
โอ้ก็เอาไปเลยก็บอกว่ายกไปยกมาอยู่ข้าวก็
ไหวไหมติกินสามจาน
อืม
อืม
โอ้พี่ไว้พี่ไว้อย่าให้เด้อนะให้มันนั่งอยู่นั่นแหละ
คนนั้นก็บอกกินเผื่อคนนี้ก็บอกกินเผื่อเนี่ย
อืม
ผมไม่คนคนเดียวก็จานหนึ่งแล้วอ่ะอีกคนนั้นเผื่ออีกจานคนนี้เผื่ออีกจานหนึ่ง
พลาสติกใส่น้ำแข็งได้ใช่ไหมพลาสติกเรายังใส่น้ำแข็งได้ใช่ไหม
เป็น
ๆได้อยู่เทราด
เอาน้ำแข็งบดนะมันยังอลาดได้สบาย
อืม ซื้อน้ำแข็งบดเซเว่น
จ้ะ
อืมเซเว่นเลยพี่
น้ำแข็งบดซื้อแล้วก็โรยเกลือซื้อมันยังนั่นละลาย
เดี๋ยวลืมเด้อฟักทองนะเหมือนกระสอบอะไรนั่นน่ะอ้อเนาะอยู่นั่นเนาะแม่พี
หืม
ฟักทอง
กับข้าวเพิ่งทำเสร็จเย็นหมดเลยอ่ะ
เออก็มันหนาวเนาะ
เตรียมค่ะ
ถ้างั้นเขาก็ไม่ว่ามันหนาวแหละเนาะ
กับข้าวเพิ่งทำเสร็จเย็นหมดเลยครับพี่
น้องพลอยเกาลัดได้นี่เฮายังกิน
หนาวพี่พัดดาหนาวมากเลย
นั่นแหละเขาบอกว่า
ดูดิข้าวที่เพิ่งจะหุงเสร็จนะนี่เย็นแล้ว
ก็ถามหาความหนาวเหยเนาะถามหาความหนาวก็พบเลย มาที่กกอกอย่างเดียว
เผ็ดอยู่
ไม่ได้เอ็ดเพชรได้
เออคนกุ้ง
อืม
ข้าวไม่ลง
ตักด้วยให้หมดเลย
อืมไม่เผ็ดนะ
อันไหน กินหรือยังอันแกงหน่อไม้ใส่ผักคำพูน่ะ
ต้มยำไก่
เยอะเกิน
ต้มยำไก่ก็ห่อไปละอิสระ
มันหลายอย่างเด้
ใช่ต้มยำป่ะเนี่ย
ข้าวไก่
ต้มไก่
ต้มยำ
อืมต้มยำไก่ล่ะ
ต้มยำเออนั่นแหละต้มยำอันหนึ่งนะต้มต้มซั่วบ่
อืม ตัว
ต้มดีดอกบ้านเราน่ะเนาะเอิญน่ะอืม
เขาพูดกลับกันนะ
ต้มส้ม
ถ้าภาคเหนือเขาว่ายำ
ยำให้
อืม
ถ้าเราละยำมันนี่
อ๋อ โอ้ยำนะที่สวาบอกเขานะ
เออเราละชวา
เฮาน่ะซั่ว
เขาละยำ
อ๋อ
อืม
เขาซั่วไก่ เขายำไก่
แกงจอเนาะ นี่ผักกาดมันก็แกงจอ
มารีวันมากินข้าวเด้อมารีวันน้องปอน
แกงโจพอ
อืมแกงจอผักกาด
กินข้าวทำกันเด้อ
ผู้เพลือหูไก่แล้วพอเป่า เมาหัวไก่
สองสองสาวไม่กินมาไม่เอา
แล้วเอากินก่อนมึงจะใส่เอา
กินก่อนเลยค่ะ
ถ่ายนั่น
ข้าวเหนียวลืมผัวไปอีกกระติดนึง อุ่นเอาของสาปานเอามาเสียดาย
โอ้ยทำกับข้าวร้อนๆกับข้าวเย็นหมดเลย
ว่าจะกินร้อนๆบอก
ว่าจะกินแล้วร้อน
อืม
ไม่ร้อน
มันเย็นไปแท้
นอนแล้วบ่เหยเออหมอดินจะเช้าแล้วดิ
งามแต่ตัวนี้น่ะของโตนั่นน่ะ
งามแล้ว
ตื่นแต่ดึกเลย
เออเนาะ
ก็ ทำหมูเด้งคนเลย
มันคือใหญ่แต่ตัวนี้น่ะ ที่แม้ที่แม้
อ่ะ
แล้ววันนี้ผมผมจะไปหาพ่อใหญ่พลนะครับใครจะฝากอะไรไปให้พ่อใหญ่
กับข้าวหมูเด้งมันใหญ่กว่าหมูเด้ง เออ
หมูเด้ง
อันหมู
พลก็
ได้หมูเด้งมันนำ
เด้งมันฟูซื่อ
ทักไลน์มานะด่วนๆนะ
จะหน เดี๋ยวเขาก็ยังมาโตบ่
มีเวลาถึงเที่ยงนะ
เออนั่นแหละเอาไว้โตมีแล้วเอาไว้โต
เต็มหมดตุ ห้ามไปกินเฮ้ยห้ามกัน
เอาไว้โตว่าเขาอันนั้น ว่าเขา
เก็บของ ไม่ได้ลืมอะไรกันนะนี่
อืมไม่ลืมหรอกเก็บหมดละไม่ได้เอาอะไรลงเยอะ ไปโทรศัพท์เก็บไป
ไม่พี่ก็ไม่มีอะไร
เออ โอ้ยเด็กเขาได้เอาน้ำมันที่เห็นไหม
ไปในนู้นจะหนาวไหมหรือว่าอากาศอย่างเงี้ย
ไปไหนไหน
มีค่อย
หนาวเหมือนกันแหละเพราะบ้านบ้านนอกเหมือนกันนะพี่
ก็ในอยู่เขาอยู่ในเหมือนกันไหม
ไม่ไม่อยู่ในภูเขาแต่ที่จำปาดงจะหนาวมากกว่าตรงนี้
ไม่ใช่ที่จะไปบ้านลุงหมีเนี่ยไปบ้านลุงพลเนี่ย
ก็ใช่ไงจำปาดง
พี่ก็ไปไหว้ไอ้นั่นก่อน
เออก็นั่นแหละ
มันอากาศเขาจะ
อืม
เก้าหนึ่งลุงอิดเต็มยัง
เย็นกว่าบ้านเรานี่
อ๋ออากาศจะเย็นนี่ ไปไกลกว่านี่อีกเหรอ
เลือกเอา
มามาเลือกเอามานี่อ่ะคู่ไหนพี่จะเอาอันไหน
นู่นเลย
ห่างออกห่างออกจากกันนี่เหรอ
ไอโฟน
คนละฟาก
คนหนึ่งใช้คนหนึ่งอันนั้นมัน
คนละฝั่งไม่อยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ยากเสียบ
เขาอยู่แถบ
นึกว่า นึกว่าอยู่เข้าไปหน่อยเดียว
เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนทำก็ได้
ไม่ใช่ นี่บ้านเขาออฟฟิศเขาอยู่
อืม
มันจะใช้
ตรงนี้
ลุงไม่เอาลุงไม่เอาลุงไม่กินแล้ว
เวลาอยู่ได้
ถ้าใคร
เอาตู้เย็นทำไมเราเปิดไว้
นี่ไงตัวเล็กมันนี่
ตัวเล็กโอ้
นี่นะคะตอนนี้โอ้โห
ไปหาใครครับ
บอกว่าถ้ามีข้าวอีกนะเอาไปไม่หมด
อ๋อ
เออถ้าซื้อข้าวซื้ออะไรอีก
อย่าไปหลงระเริงที่กรุงเทพนะ
อิสระเดี๋ยวพี่ต้องซื้อมันมันไปฝากแม่พี่
น่าจะหลง
เอออะไรนะเด็กก็ตื้อ
ด้วย
ไม้เต็มพอดีเหรอ
แม่เลย
ติดนี่ติดนี่กับกล้วย
เฮ้ย ไปซื้อของฝาก
มันไปซื้อแต่ก่อนซื้อพังโคนนะ
มันเผานะไปกินถนนเลยนั่นเอาไปกินน้ำทาง
ไว้หน้าต้นหาวางได้
พาเอามีดขึ้นรถ
มัน
ขากินอ๋อเออใช่
มันน้อยๆไม่ต้อง
มันแก้ว
ตรงขาเรายังว่างอยู่
แม่เราชอบกิน เราจะซื้อไปฝากแม่เรา
ลืมอะไรก็ส่งไปรษณีย์ไปเด้อ
ก่อนก่อนถึงพังโคนนะมีขายเยอะแยะมัน
อืม
เดี๋ยวขอกินกล้วย
เกลียว
แก้วหรือมันเทา
ลูกนะ
แล้วไปนครพนมไม่
มันแก้ว
มันมันมันสำปะหลังอ่ะ
เยอะอยู่นะ
นี่นะคะ หมูเด้ง หมูเด้ง <laughs>
เมื่อคืนนะโอ้โหไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ย
ป่วนบอ
ข้าว
ปวดเรา
นี่แหละเพื่อนอิสระเมื่อคืนเนาะ
ผมผมลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำก็โดดออกมาใหญ่เลย
อืม
พอพอพอมาดมอ้าวคราวนี้ลุมเลย
มันหนาว
นี่นะคะ มีเขียงฝากด้วยสาวปาน
ให้ลุงอีกเอาขึ้น
น่าเอาเอาขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็สอดมาข้างหลังนะ
เพิ่นจะจับยังไง
ไออิดกลัวหนักหรือเปล่า
ขาขึ้นได้
<laughs>
ไม่หนักเนี่ยมันบางมาแล้วเนี่ย
เอาใส่กางเกงกลับเลย
เจ็บขา
โอ้ยสวย
ไปทำป้าย
อ้าวทำไมไม่เอาเปลือกมันออก
อืม
ไม่รู้ไม่เผื่อบางทีเขาอยากไปทำป้ายไง
อ้าว
เออเปลือกออกก็ไม่
เราไปขัด
อ๋อ
สวยนะ
เอาพลอยไว้
แต่เขาเอาเปลือกเดี๋ยวก็เอาออกเดี๋ยวก็แห้งก็ก็ออก
เดี๋ยวมันควักออกเองถ้าเราไปฟันมันนะมันไม่งาม
ขอบคุณค่ะ
ให้มันแห้งก่อนมันเริ่มแตกออกแล้วมันแห้งแล้ว
แล้วมันเริ่มแตกแล้ว
เอาไปไว้ให้แม่ผัวสับปลา
เดี๋ยวก็งัดออก มีผัวแล้ว
โห
หยอกหยอก
แล้วเอาไว้ให้แม่ผัวสับปลา
ทำไมเอาบางจัง
มันเอาอันหนาไปก็หนัก
บางนี่แหละมันเบานะมันสบายนะป้าน เขาไม่ได้สับแรง
เอาบางๆหน่อยมันค่อยเอาไปง่าย เอาอันหนาไปกันหนักตัว
อืมอืมอาอิดสุดยอดเลยเดี๋ยวเขาเมามาอีกนี่
โอ้ยอากาศดี
เออหน้าเหมาเนาะ หลังเดี๋ยวก็
อากาศดีอยากอยู่นี่เลย
ต่อไปก็ใส่หลังคา
ไอ้ปานถามสิว่าอิสระมารับเราไปกทมเท่าไหร่นี่เดี๋ยวจะได้เหมาถูกลอตเตอรี่มืออื่นมือฮือนี่
แม่กาแฟเจ้าอยู่ไหน
สบายแกนะ
เหมาจากนี่ไปดีสุดแล้วจะไปเหมาจากโน่นมาทำไม
เอาไม่มีใครไปกกอก ไปไปนู่นกันหรอ
ฮะ
ไม่ไปปู่
ไม่ค่อยอยากเหมารถเจ้าคนอื่นเขาก็ไม่เหมา
ไปบ่อยแล้ว
อะไรไหมน่ะ
หาดูสิ
อ่าดูก่อนลืมอะไร
ตรวจสอบอีกรอบ
ถ้าใครลืมอะไรก็บอกนะจะส่งไอ้
แล้วโทรศัพท์
นั่นไป
ถ้าทำลืมโทรศัพท์ก็ได้แล้วจะตามไปส่งองค์ปู่
เป๋ากระเป๋า
เป๋าอยู่ในรถ
เนี่ยกระเป๋าใครออกหน่อย
ผมไม่ออฟ
ไปขึ้นรถไปองค์ปู
ไม่ใช่
เอาเหรอเอานึกว่าของ
อะไร
กับกระเป๋าของแม่ออฟไม่ใช่เหรอ
เอาอะไรวันนี้ ไออิดเอาหยัง เออเอาอะไรก็เอาลงมาทิ้งไว้เลย
เดี๋ยวมาเที่ยวอีกเดี๋ยวพี่อ๋อยถูกรางวัลที่หนึ่งนะมาอีก
ค่ะ
จ้ะ
รอพี่อ๋อยไง พี่อ๋อยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ ให้พี่อ๋อยถูกไง
เฮ้ยเราก็ถูกก่อน
ถูกรางวัลที่สองก็ได้
ก็เป็นไรพี่อ๋อยจะถูกเราถูกก่อนไม่ได้เหรอ
ได้
ฮะ
ค่อยเอาสองตัวก็พอ
เอาน้ำร้อนนะนะอิสระน้ำร้อนนะมีอยู่นะ
ค่อยเอารางวัลที่สอง
ให้เราเขาล้างก็เดี๋ยวไปถึงก็แล้วอันนี้ถูก
เก้าเจ็ด
ใช่แล้ว
แปดหกสามเสียดายเนาะ
พี่อ๋อยซื้อศูนย์ห้าเจ็ด
เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่อ๋อยนะเมื่อกี้นี่
ของพี่อ่ะศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ของเขาเก้าเจ็ดของพี่
หกสาม
ใช่
ห้าศูนย์แล้วก็แปดหกสามของพี่
เออเราก็ซื้อแปดหกสามเหมือนกัน
อืมแกก็โดนหมดเลยนะผิดแค่สองตัว
ใกล้ละเอาเอา
ว่าเป็นตกเป
ไปเลยไปกรุงเทพ
ไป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 
มันก็ดีนะเฮาบ่อย
ไปจริงนะคะไป
ไอตัวนี้นะมาแรกๆมันไม่คุ้นนะพอเราจะกลับ
อืมมัน
เอาเปล่า
มันคุ้น
กลัว
ห้องน้ำก็เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปแวะ
บอบอเข้า ไปขึ้นรถ มาไปเร็วไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ นี่ถ้ามันตัวเล็กเท่านี้ก็อยากเอาไปอยู่กลัวมันโตขึ้นมาอีก
เออนี่สแกนไว้เนี่ยเท่านี้นี่ ไอ้นี่น่ารัก
สแกนไว้พอนิ่มบอกให้มันเล็กจิ๋วเลย
ฮะ
เนี่ยให้มันตัวเท่า
เออตัวนี้เลย
เนี่ยมาแรกๆมันไม่
อันนี้นะใครก็อยากได้ในตัวเล็กนี่
ได้ คุณมาใหม่ๆนะคะ
ไอ้นั่นมันดื้อไม่อยากได้
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาพักให้
ค่ะมาเที่ยวอีกนะคะ
มาอีกค่ะมาอีก
อืม
ฮะรถสาวๆคือรกแท้
ฮะ
ไหนรถสาวๆ
นี่ไง
เออที่นั่งฝั่งสาวๆอ่ะที่นั่งฝั่งเรามีรกไม่รก
โอ
ไม่ใช่กินแล้วโยนมาข้างหลังเห
้ย
กินคนเดียวเนาะคนแก่นะนะ
รอ
ผู้ใหญ่ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไปแล้วจ้าจ้า
เดี๋ยวนะ แก้วน้ำค่อย
เดินทางปลอดภัย
เอาไปเอาไปล้างแล้วก็ลืมเลย
จ้า ดีจ้าดีจ้า
อื
ไหนแก้ว
ไปแล้ว
ม
ลืมนั่นลืมนี่ธุรกิจร่ำรวยเด้อ
จ้าขอบคุณ
bye
บัวแล้ว
ค่ะ
bye เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันวันไหนอีก
เดี๋ยวเจอกัน
ไม่นานหรอกนี่จะเจอกันอีก
ไม่นาน
เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็เกือบได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
มกรานี่เจอกัน
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่แน่อาจจะบินมาเขาลาวอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ฮะ
บินมาเขาดาวเดี๋ยวไปรับสนามบินนะ
อ๋อ
บ๊ายบาย
ได้เลย เดี๋ยวพา ลูกมาด้วย
bye bye
ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า
จ้าปลอดภัยค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพา มาด้วยถ้า
ขอบคุณนะจ้า
ค
เขา
จ้า
่ะยินดีต้อนรับเลย
พี่อ๋อยเอาเอาเต็นท์มากางเหรอ
เอาเต็นท์มากางบ่รอบนี้กินลมอย่างดีเนาะ
นู่นกลางทุ่งนา
ดูไอ้ตัวน้อยเลยนะจะอยู่ใต้ท้องรถ
เห็นไหมเฮ้ยเห็นอยู่บ่
รถมันอยู่บุเหรออยู่บุปลอดภัย ไปเลย
ปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยหายห่วง
นี่
ตัวอีกตัวอีกตัวหนึ่งไปไหนเอ้ย
หืม
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
หนูไม่ได้ไปค่ะ
พ่อนิ่มส่องดูสิ
จอมอยู่ใต้รถหน่อยไม่เห็นสามตัว
หนูไม่ได้ไปหนูมาส่ง
โอเค
นี่ไปเลยค่ะ ไปหมูเด้งขึ้นรถ
ไหนหมูเด้งอยู่ไหนฝั่งนู้นบ่ หมูเด้งหายมาพลอย
มันเข้าไปขบเครื่องหรือเปล่า
ลงมาเลาะอะไรอีก
โอ้โอ้เจ็บจัง
เออจะค่อยไปลูก
ปาดลมพัดยิ่งหนาวเลยนี่
ไม่ได้ดอกแต่ไม่ได้
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบาย
หนูไม่ได้ไปค่ะ
เจอกันใหม่
ไป
เจอกัน
ตูดห้อยเลย หนักหนักท้ายไปแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยเด้อจ้า นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ